ช้าชะมัด ช้าเป็นเต่าเลยรุ่นน้อง ฝ่ายเราที่ติดอาวุธอยู่เป็นต่อกว่าเรื่องความเร็ว ข้อมูลไม่น่าผิดพลาด แถมเรายังเปลี่ยนภูมิประเทศของสนามรบตามคำสั่งของท่านริโอแล้วด้วยอีก แต่หากยังไม่รู้ผลแพ้ชนะอย่างนี้ล่ะก็ แปลว่าข้อมูลผิดพลาดงั้นเหรอ ไม่สิ ไม่ใช่อย่างนั้น ยิ่งเข้าไปใกล้ ข้อมูลยิ่งอัปเดตใหม่อยู่เรื่อย และถ้าเว้นระยะห่างก็อันตราย ถ้าเป็นการลอบยิงจากระยะไกลขนาดนี้ ทางนี้รหัส ซีโร่ทู ฉันระวังหลังให้รุ่นพี่เองค่ะ อะไรเนี่ย นึกว่าหลงทางไปแล้วซะอีก แต่ทำไมถึงกลับมาได้เฉยเลยล่ะนะ น่าจะเป็นเพราะความโชคดีของรุ่นพี่อาสึนะนะคะ เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกค่ะ ทำไมถึงผ่านเขาวงกตเมืองแห่งปราการมาได้ง่ายๆแบบนี้ จากความน่าเป็นไปได้แล้วไม่มีทางที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ หา ทำเป็นว่ากักกันอะไรใหญ่โตเพ้อเจ้อชะมัด สุดท้ายก็ทำได้แค่พูดเหรอ โทคิ ถอยออกจากที่นั่นก่อน ท่านริโอะฉันไม่ได้จะโทษเธอหรอกนะ แต่อำนาจการควบคุมหุ่นรบล้ำยุคถูกแย่งไปจากการแทรกแซงของโวลิทัสแล้ว ความล้มเหลวจากการคาดการณ์ที่ไม่สมบูรณ์ของฉัน เราต้องถอนกำลังออกมาแก้ไขสถานการณ์ก่อน ค่ะ มาดาม รับทราบค่ะ จะออกไปจากที่นี่ค่ะ ว่าไงนะ จะหนีเหรอ ยายเด็กนี่ ยายนี่ ไม่กลับมาเหรอหน่อย อะไรเนี่ย โทคิจังไปซะแล้ว พลาดไปอย่างน่าเสียดายเลยค่ะ โถ่เว้ย ตั้งใจจะปิดบัญชีตรงนี้เลยแท้ ช่วยไม่ได้นะคะหัวหน้า นี่เป็นการปะทะอย่างไม่คาดคิด เรายุติปฏิบัติการหลอกลวงศัตรูแล้วกลับไปรวมตัวกับคุณครูก่อนค่ะ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการช่วยเหลืออลิสึจัง ใช่หรือเปล่าคะหัวหน้า เฮ้ย ก็ได้รู้แล้วน่า งั้นไปกันเลย จิฮิโร่ ต้องไปทางไหนต่อ เลี้ยวขวาแล้วตรงไป แล้วจะเจอจุดหมายที่อยู่ตรงนั้นค่ะ ไปกันเลย ที่นี่แหละ ที่นี่คือหอคอยกลางเมืองแห่งปราการเอริดู อลิสึจังอยู่ที่นี่ ไปกันเถอะ อืม หืม นายท่านทุกคนว่าไงว่าไง ทุกคนมาถึงที่นี่ก่อนแล้วนะสินะคะ รุ่นพี่ ถ้าเนรุกับทุกคนมาพร้อมหน้ากันที่นี่แล้ว โทคิล่ะ เฮ้ย แฮ่นั่นนะสิ เฮ้ย น่าเสียดายที่ทางนั้นก็หนีไปค่ะ ถ้าเข้าใกล้กว่านี้อีกหน่อยแล้วก็ รวบยัยนั่นได้แล้วแท้ๆเชียว ต่อมาคุณครูก็ได้ฟังเรื่องราวการต่อสู้จากต้นจนจบจากอาคาเนะ ที่ทั้งเมืองสั่นสะเทือนก็เพราะเรื่องนี้สินะ เราโดนเล่นงานแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ปฏิบัติการหลอกลวงศัตรูไม่มีความหมายอะไรเลย แต่เมืองมันก็ขยับได้เลย เกินกว่าจะจินตนาการไว้เลยละ เหมือนว่าทางฝั่งคุณครูก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นด้วยสินะคะ นั่นสิ แล้วชมรมวิศวกรรมอยู่ไหนล่ะ จะเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหมนะ จริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่เลยแหละ แต่ได้ชมรมวิศวกรรมช่วยเอาไว้ ไม่ธรรมดาเลยเจ้าพวกหุ่นรบล้ำยุคพวกนั้นน่ะ เรื่องนั้นจะยังไงก็เถอะ แล้วอาริสึอยู่ในหอคอยนี้จริงๆเหรอจิฮิโร่ ประธานเคยพูดเอาไว้ว่าทำลายฮาโล่ของอาริสึ ถ้าจะทำเรื่องนั้น ก็มีแต่ต้องมีสิ่งปลูกสร้างที่อำนวยความสะดวกนะคะ และศูนย์รวมกำลังทั้งหมดของเอริดูก็อยู่ในหอคอยนั้นด้วย ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปแรงจูงใจของประธานนั่นแหละสาเหตุที่การสร้างหอคอยแบบนี้แล้ว มีเพียงแค่คำตอบเดียว นั่นคือเพียงเพื่อทำลายอาริสึเท่านั้น สรุปงานนี้เหลือตอนนี้ก็คือการปีนหอคอยโฮลานี่ใช่ไหม มโหฬารนี่ใช่ไหม อืม ใช่แล้วอ่ะ งั้นไปเลย แต่ว่าเมื่อมันเป็นสถานที่สำคัญมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ที่นั่นต้องมีคนเฝ้าเอาไว้อยู่แล้วล่ะค่ะ กำลังรออยู่เลยค่ะรุ่นพี่ และคุณครูก็ด้วย โทคิคือคนเฝ้าทางเองงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ได้เจอกันอีกแล้วนะ สวัสดีจ้า โทคิ หาอะไรเนี่ย ที่หนีหางจุดตูมาเมื่อกี้ก็เพื่อเฝ้าทางเข้าเนี่ยเหรอ คืออะไรของเธออยู่กันแน่ ไม่ใช่แค่พวกเธอหรอกนะที่เปลี่ยนกลยุทธ์เตรียมการล่วงหน้าน่ะ ลิโอ แผนการที่วางเอาไว้ล่วงหน้า ความเป็นไปได้คำนวณก่อนและกลยุทธ์และอุบายที่เตรียมเอาไว้อย่างเดิม ไม่คิดเลยนะคะว่าพวกเธอจะหลีกเลี่ยง ทำลายและผ่านพ้นการป้องกันของเมืองปราการที่ฉันเตรียมเอาไว้ สิ่งที่เดินเครื่องเป็นตัวแปร ทำให้การคำนวณผิดพลาดและเป็นต้นเหตุที่ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้เป็นไปได้ นี่คือพลังของคนอย่างคุณสินะ ครูจากชาเล่ ลิโอ ถ้างั้นก็ดีเลย ถ้าใช้พลังอยู่นอกเหนือหลักเกณฑ์ ทางฝั่งฉันก็จะสนองด้วยนอกหลักเกณฑ์เหมือนกันค่ะ โทคิ ฉันจะอนุญาตให้ใช้ RBA ชูได้นะแต่บัดนี้ ท่านลิโอ แต่นั่นมัน ใช่ เดิมทีเตรียมมาเพื่อเผชิญหน้ากับธิดาแห่งทวยเทพไร้นาม แต่คงช่วยไม่ได้ ถ้าเราขวางคนพวกนี้ไม่ได้ สมมติฐานทั้งหมดก็จะไร้ความหมาย ค่ะ มาดาม จะเปิดใช้ระบบพาวเวอร์สูท RBA ชูเดี๋ยวนี้ค่ะ RBA ชู เสียงนี่มัน มาจากบนฟ้า ตรวจสอบสัญญาณเรียบร้อย นี่มันอะไรเนี่ย ระบบพาวเวอร์สูท RBA ชูทำงาน เริ่มการต่อสู้ เข้ามาแล้ว